Are you struggling to burn fat even though you've tried countless diets and exercise regimens? Well, I have a secret for you, an effective method that will help you burn fat after dark. Many people believe that fat burning only occurs during the day, but that's just a myth. Did you know that your body continues to burn calories even while you sleep? Using the After Dark method, you can tap into this natural fat burning process.
สวัสดีครับพิทักษ์ AI ครับ วันนี้เรามาเชื่อมต่อนะครับ ระบบเข้ากับ clickbank นิดนึงครับ ระบบ TAS จะ bridge เชื่อมเข้ากับ clickbank นะครับ ด้วย Product tropislim นะครับ เป็น Product ที่สามารถที่จะทำให้เกิดการลดน้ำหนักในขณะที่นอนหลับนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยในต่างประเทศนะครับ ดังนั้นการที่เราจะเชื่อมต่อ bridge จากตัว TAS ระบบ TAS นะครับ ก็คือระบบ Sales Process ที่มีการปิดการขายแบบอัตโนมัติเข้าสู่ Product ตัวนี้นะครับ เราต้องมีทักษะความรู้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ กด subscribe ไว้นะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เราจะอัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ท่านมี ข้อมูลนะครับที่ ทันกับยุคนะครับ แล้วก็ระบบ AI มากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวระบบทำงานยังไงนะครับ วันนี้เขาจะเพิ่ม รายละเอียดเชื่อมต่อกับระบบตัว Funnel นะครับ เป็น Squeeze Page นะครับ ดูให้จบนะครับ ก็จะมีความรู้ใหม่เพิ่มมากขึ้นจากระบบวิดีโอ แล้วเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Squeeze Page เข้าสู่ Affiliate Link นะครับ เข้าสู่ตัว Product ในขณะที่เราสามารถ Capture ตัวชื่อรายละเอียดของ Product นั้นๆนะครับ ที่มีผู้สนใจเข้ามานะครับ Opt in ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบนะครับทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับระบบ TAS เองเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปได้หลายมิติมากๆเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อไปได้ทั้ง clickbank ครับ MaxBounty AdvantGate Market Health นะครับ Lux House Digital ตัว Digistore 24 นะครับ แล้วก็ Partner Stack ยังมีอีกเยอะมากนะครับ นี่เป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ ก็สรุปมาเป็น 20 อันดับนะครับ ที่อ้างอิง Commission Rate สูงนะครับ ไปต่ำนะครับ เริ่มจาก ClickBank MaxBounty นะครับ AdvantGate พวกนี้จะมี Commission ที่สูง 50-95% นะครับ แล้วมาที่ Market Health ไล่เรียงมือนะครับ Partner Stack Share Sale Awin CJ Affiliate Rakuten Flex Offer นะครับ ก็มาที่มี Commission ลดลงมานะครับ คือสิ่งที่เป็น Physical Product นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในพวก shop ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Walmart เองนะครับ Amazon เองพวกนี้นะครับจะมี Commission อยู่ประมาณสัก 2-10%หรือ 1%นะครับ ขึ้นกับ Product นั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถัวเฉลี่ยต่างๆ ก็ไล่เรียงลงไปนะครับ ดังนั้นเราจะโฟกัสในตัวที่ทำตัว Commission Rate ค่อนข้างสูงนะครับ นั่นก็คือตัว ClickBank นะครับ เพื่อเป็นการฝึกเราไปในตัวด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ หากโค้ชเข้าไปใน ClickBank เนี่ยครับ ก่อนอื่นโค้ชก็ต้องดูreport ก่อนว่า เอ๊ะ Product ตัวไหนล่ะ ที่มันสามารถทำเงินได้เยอะถูกไหมครับ และสามารถที่จะขายปิดการขายได้ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นเงิน US ดอลลาร์ ปรากฏว่าโค้ชโจตัว tropislim นะครับ ซึ่งสามารถที่จะมี การปิดการขายอยู่ที่ 140.5 US ดอลลาร์นะครับ initial sale นะครับค่อนข้างสูงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็มีเทรนด์นะครับสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับว่าเจ้า tropislim นะครับในตัว Marketplace ของ Clickbank เป็นยังไงนะครับ ใครยังไม่สมัคร Clickbank นะครับเข้าไปสมัครนะครับฟรีนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Marketplace นะครับ ก็จะเห็นตัวรายละเอียดของราคาของ Product ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 140.5 US ดอลลาร์นั่นก็คือ เราได้เงินเลยนะครับ 140 เหรียญเนี่ยนะครับ ก็คือคอมมิชชั่นที่เขาให้เลยนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับ ก็จะมีค่า gravity score อยู่ที่ 35.48 นะครับก็จะมีการ up flow ของ Product ด้วยนะครับ เรามาดูหน้า รายละเอียดนิดนึงนะครับ ในการกดเข้าไปโปรโมทนะครับ เรื่องตัว Link Affiliate นะครับโค้ชก็จะสามารถสร้าง Hop Link จากตัว บัญชี nickname ของโค้ชนะครับ แล้วก็สามารถสร้างเป็น affiliate link ขึ้นมานะครับ เมื่อได้ affiliate link ลองกดไปดูนะครับ จะเป็นหน้าในลักษณะอย่างนี้คือหน้า sale page ของเขาเลยนะครับ แล้วก็มาจบที่สามารถซื้อสินค้าตัว Product ตัวนั้นนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะซื้อนะครับ แล้วเราก็ได้คอมมิชชั่นทันทีนะครับ และนี่คือกระบวนการ process นะครับ เอาละเรามาดูโมเดลที่เราจะเชื่อมต่อกับระบบ TAS นะครับ โมเดลตัวนี้คือ AI ESM Clickbank tropislim นะครับกำลังผลิตจะอยู่ที่ 140.5 US ดอลลาร์ต่อออเดอร์นะครับต่อหนึ่งปีการขายนะครับ estimate order อยู่ที่ 10 ออเดอร์ต่อเดือน นั่นก็หมายความว่าอยู่ที่ 1,405 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ ตัวรายละเอียดของตัว tropislim เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในหมวดของ weight loss นะครับ เรื่องการลดน้ำหนักนะครับ คราวนี้มาดูตัวสเปคของเครื่องตัวระบบนิดหนึ่งนะครับ ระบบผลิตเงินตัวนี้นะครับ จะมีกำลังผลิตอยู่ที่ 140.5 US ดอลลาร์ต่อ 1 ออเดอร์ estimate ที่ 10 ออเดอร์นั่นหมายความว่าใน 1 เดือนเราสามารถเทียบปิดได้ 1,405 US ดอลลาร์นะครับต่อเดือนนะครับ นี่คือแค่เส้นทางของตัวรายละเอียดของ Engine ตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ ของ tropislim แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Engine Performance นะครับก็ตีอยู่ที่ 80%นะครับ แล้วก็ 20%นั่นก็คือเป็น external factor ที่เราคุมไม่ได้ของตลาดนะครับ มันจะมีการผันผวนเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่สิ่งที่เราคุมได้ก็คือ knowledge ความรู้ในการสร้างระบบ sales process ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดการขายแบบอัตโนมัติผ่านระบบ TAS นะครับ ก็จะทำให้เกิดการปิดการขายที่เราใช้ AI เข้ามาร่วมด้วย ซึ่งศักยภาพของ AI อยู่ที่ 95%และสามารถปิดการขายแบบอัตโนมัติได้นะครับ ในขณะที่เราพักผ่อนหรือเราไปทำอย่างอื่นนะครับระบบ VO ทำงานนะครับระบบ TAS ทำงาน มันก็สามารถที่จะ gen เงินผลิตเงินได้อย่างต่อเนื่องครับ คราวนี้ตัวระบบ TAS เองมันจะเป็นการทำงานระหว่างมนุษย์นะครับกับ AI ก็คือหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างระบบหุ่นยนต์ออกไปหาเงินแทนเราไปทำงานนะครับ ในการที่จะสร้างระบบ sales process ดึง traffic เข้ามาดึงคนเข้ามาและสามารถที่จะปิดการขายได้นะครับ ดังนั้นกระบวนการ process จะเริ่มต้นจากตัวคลิปวิดีโอนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ตั้งแต่กระบวนการหาคำถามในระบบ แล้วก็สร้างเป็นคลิปวิดีโอเข้าสู่ระบบ sales funnel นะครับเข้าสู่กระบวนการไปที่ Product ผ่าน Affiliate Link ของเราทำให้เกิดเม็ดเงินขึ้นแบบอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นการที่ เราสร้างระบบนี้เราต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งครับก่อนอื่นนี้นะครับ เราต้องหา Product ก่อนนะครับ เคสยกตัวอย่าง ในลักษณะ ของ Clickbank นะครับโค้ชใช้ตัว tropislim นะครับเป็นไอเดียนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้าสู่ตัววิดีโอนะครับผ่านระบบ Sales Funnel นะครับแล้วก็เชื่อมต่อเข้าสู่ตัวระบบ คลิปวิดีโอนะครับผสมผสานกันนะครับ ซึ่งโค้ชต้องรู้ว่าตลาดถามคำถามอะไรนะครับแล้วคำถามนั้นนะครับมาวางสคริปต์แล้วก็ voice over เป็นวิดีโอขึ้นมานะครับคราวนี้ การที่เราเข้าไปทำ Product ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ว่า คำถามของผู้คนนะครับเขามีอะไรบ้างโค้ชก็ให้ AI ตัวหนึ่งหาคำถามนั้นออกมานะครับโค้ชก็ได้คำถามออกมานะครับหยิบมาสักคำถามหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกนี้เป็นวิดีโอได้หมดเลยนะครับ หัวข้อของมันก็คือว่า Product ตัวนี้คือ burn fat after dark ในขณะที่เริ่มเป็นเวลากลางคืนนะครับ มันสามารถที่จะ burn ไขมันได้นะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องการคำถามแหละว่าในตลาดเขาถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ถูกไหมครับปรากฏว่าโค้ชได้ how can I burn fat after dark นะครับเป็นคำถามที่เราจะตั้งต้นจากกระบวนการ process ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น how can I burn fat after dark เขาจะให้ AI ตัวหนึ่งในการทำหน้าที่สร้างตัวระบบ script description ของวิดีโอทั้งหมดออกมานะครับโค้ชก็ได้ทั้ง keyword description title นะครับ แล้วก็วิดีโอสคริปต์ออกมานะครับ หลังจากนั้นโค้ชก็สร้าง voice over ออกมานะครับ เพื่อจะผลิตวิดีโอออกมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิดีโอที่ผสมผสานระหว่างความคิดของมนุษย์นะครับ แล้วก็ใช้ AI ในการผสมผสานเพื่อทำให้เกิดการปิดการขายนะครับอย่างต่อเนื่องดึง traffic เข้ามานะครับ เป็นยังไงไปดูครับ
Are you struggling to burn fat even though you've tried countless diets and exercise regimens? Well, I have a secret for you, an effective method that will help you burn fat after dark. Many people believe that fat burning only occurs during the day, but that's just a myth. Did you know that your body continues to burn calories even while you sleep? Using the After Dark method, you can tap into this natural fat burning process. So, how does it work? It's all about timing your meals and making smart choices. First, eat a light dinner at least 3 hours before bedtime. This allows your body time to digest the food and start the fat burning process.
Next, avoid high-carb and sugary snacks before bed. Instead, opt for protein-rich foods or a small portion of healthy fats. This will help maintain stable blood sugar levels and prevent unnecessary weight gain. Additionally, try incorporating a nighttime workout routine. Engaging in light exercise, such as yoga or stretching, can boost your metabolism and burn fat even while you sleep. Finally, ensure you're getting enough quality sleep. Sleep deprivation can disrupt your hormones, leading to weight gain. By following these simple steps, click the link below this video to unlock the power of the After Dark method and burn fat even after the sun goes down. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to our channel for more tips and tricks to help you achieve your fitness goals.
เป็นยังไงบ้างครับกระบวนการนั้นเป็นกระบวนการที่สร้างวิดีโอขึ้นมานะครับหลังจากวิดีโอเนี่ยด้านล่างมันมี description โค้ชจะเชื่อมต่อเข้าสู่ Squeeze Page นะครับเดี๋ยวเรามาดู Squeeze Page กันนิดหนึ่งนะครับโค้ชจะใช้ตัวระบบอีกตัวหนึ่งในการที่จะสร้างตัวระบบตัว Squeeze Page ขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเลือก template ได้นะครับตรงนี้มาฝึกกันนะครับในการที่จะสร้างตัวระบบ Squeeze Page ตัวนี้นะครับโค้ชก็จะเอา affiliate link เมื่อกี้ที่อยู่ใน ClickBank มาใส่นะครับมาใส่ในตัว redirect ไปที่ URL ตัวนี้นะครับหากเราเอา affiliate link เนี่ยไปย่อเลยหรือไปวางที่อื่นนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าในโซเชียลมันอาจจะบล็อกจะปิดนะครับซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับเข้าสู่ตัว Squeeze Page ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะให้เขากรอกชื่อแล้วก็อีเมลนะครับหลังจากชื่ออีเมลแล้วนะครับกด submit คือ try this solution ก็คือโค้ชใช้ไฮไลท์นะครับข้อความนะครับ natural solution to burn fat after dark นะครับ burning fat after dark and see the result for yourself นะครับก็กด try this solution นะครับวิ่งเข้า redirect สู่ตัว affiliate link นะครับที่โค้ชวางระบบไว้แล้วจาก clickbank นะครับผลลัพธ์นะครับมันก็คือหน้านี้ออกมานะครับนี่ก็คือหน้าที่เป็น Squeeze Page แล้วนะครับพอเราใส่รายละเอียดชื่ออีเมลนะครับมันก็จะ redirect มาที่หน้าของตัวระบบของ sale page เลยนะครับเรามาดูหน้าตัว Squeeze Page นิดนึงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะแสดงให้เห็นเลยตรงนี้นะครับเมื่อคนที่สนใจนะครับเข้ามาแล้วก็เขากรอกรายละเอียดนะครับสมมุติว่าเจนนิเฟอร์นะเจนนิเฟอร์นะครับชื่อแล้วก็เจนนิเฟอร์แจ้งอีเมลนะครับก็เป็นเจนนิเฟอร์ test 234@gmail.com .com คือโค้ชจะ capture mail กับรายละเอียดชื่อตัวนี้ไว้แล้วนะครับในระบบ System นะครับ เมื่อทันทีที่เขากด try this solution นะครับ มันก็จะ redirect ไปที่ URL โค้ดเลยมาที่หน้า sales page เห็นไหมครับ คนที่เข้ามาดูสนใจนะครับ เขาก็ scroll down ลงมา อ๋อ product ตัวนี้ อยู่ที่รายละเอียดตรงนี้นะครับ3 bottle ฟรี2เออ น่าสนใจกดเข้าไปนะครับ3 bottle ฟรี2นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการสมมุติว่า ซื้อขึ้นนะครับ เกิดการซื้อขึ้นกรอกรายละเอียด name card เรียบร้อยนะครับ บัตรเครดิตเรียบร้อยนะครับ ทันทีที่กรอกเสร็จเรียบร้อย Pay now นะครับ โค้ชจะได้ทันทีที่ทำไมครับ 100 กว่าเหรียญ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น process นี้จะทำงานแบบ auto เลยนะครับ ไหลเข้าแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้กระบวนการ process พวกนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วมันปล่อย auto run เลย ให้ระบบวิดีโอทำงานเข้ามานะครับ ผ่านระบบ sales funnel ตัวนี้ แล้วให้ ระบบวิดีโอนะครับ แล้วก็ sales page อีกฟากหนึ่งฝรั่งอีกทีมหนึ่งปิดการขายให้นะครับ เพราะฉะนั้นเขามีทีมการตลาดที่ ค่อนข้างชำนาญด้านนี้รับไม้ต่อจากเราเช่นกันนะครับ ทันทีที่ปิดการขาย Pay Now นะครับ เราก็ได้คอมมิชชั่นเลยเช่นกัน ดังนั้นนะครับใครที่สนใจระบบนี้นะครับ ปล่อยให้มัน auto run เข้ามานะครับ แล้วเชื่อมต่อระบบเป็นเงิน US ดอลลาร์ท่านจะมีเวลาเหลืออีกเยอะในการไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ไปทำโปรเจกต์อื่นนะครับ แล้วปล่อยระบบ auto run เข้ามา แต่ท่านต้องสร้างระบบให้เรียบร้อยนะครับ และท่านต้องเลือก niche ให้ถูกต้องว่าท่านจะเจาะไปทางไหนทาง health ไหมทาง finance ไหมหรือทาง relation หรือท่องเที่ยวนะครับ หรือ gadget นะครับ มีอยู่เยอะแยะมากนะครับ ที่โค้ชยกตัวอย่างคือเข้าไปที่ตัว clickbank นะครับ แล้วก็ มูลค่าในการทำเงินนะครับ พอมันวิ่งเข้ามาหลายเส้นทางเป็น multiple stream เนี่ยมันจะทำเงินเป็น US ดอลลาร์สูงมากนะครับ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเส้นระบบนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่พร้อมรับความรู้ใหม่เทคโนโลยี AI ใหม่นิดนึงนะครับ จะทำให้ท่านสามารถที่จะก้าวกระโดดไปเร็วมาก ๆ เลยนะครับ และต้องอาศัยการลงมือทำนะครับ และลงมือทำ100%นะครับ จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมานะครับ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็สิ่งที่ใช้ก็คือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ ตัวท่านเองนะครับ กับความรู้ที่โค้ชจะถ่ายทอดลงไปนะครับ ซึ่งตรงนั้นสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนความรู้นะครับ ให้เป็นเม็ดเงินออกมานะครับ สร้างระบบ TAS เชื่อมต่อสินค้า affiliate ทั่วโลกเลยครับ และความรู้สำคัญมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นความรู้ใหม่ของอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในการที่จะ ใช้ AI ตัวหนึ่งนะครับ มาประกอบระบบในการที่เข้าไป ในตลาดแล้วก็ไปหาเงินแทนเรานะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นการที่เราจะวัดผลลัพธ์ของเม็ดเงินนะครับ ให้มี การ leverage นะครับ การทุ่นแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นนะครับ มันขึ้นกับองค์ความรู้ใหม่ ๆ เหล่านี้แหละครับ หากใครที่ต้องการวางระบบนะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ แล้วโค้ชจะสื่อสารข้อมูลเบื้องต้นให้นะครับ ว่าดู พื้นฐานว่าเราจะปรับตรงไหน แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถไปปะทะเม็ดเงินนะครับ ตั้งเป้าไว้เลยเขียนไว้เลยว่าต้องการเงินเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ เพราะสินค้ามันมีหลายหลากระดับนะครับ เพื่อให้เชื่อมสัมพันธ์กับเป้าหมายของท่านที่วางไว้ครับ ครับวันนี้ผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกราบลาไปก่อนขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ และมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ